เรามาดู NBA รอบที่สองครับ Rocket แข่งกับ
ชิคาโกบู
ตรงเนี้ยมันออกแบบไว้ให้เด็กเล่นครับ เห็นพื้นอย่างเงี้ย มันเป็นพื้นนิ่มนะ ป่านเคยเจอรอบหนึ่งแล้ว ชอบชอบไอการออกแบบอันนี้มากเลยอะทำให้เด็กล้มแล้วไม่เจ็บอะเนี่ยไม่รู้จะอธิบายยังไง มันเป็นแบบเหมือนก๊อกไม้นิ่มๆ เฮ้ย เออ นี่เหยียบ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 แรงๆ เจ๋ง นี่ เรามากับจ่าแล้วก็ตัก ไหนเสื้อบาสราคาเท่าไหร่ โอ้ตัวนี้สองร้อยห้าสิบนะเบฟ I don't know อาจจะเป็นแบบคนดัง แต่ถ้ารุ่นรุ่นธรรมดาจะร้อยสามสิบเหรียญครับ
Enjoy tonight's game and thank you, E B A Air, proud partner of your Houston Rockets.
Houston sports fans, look no further. Space City Home Network is
Uh-oh.
ใช้ ศูนย์จุดห้า
เขามีเรื่องกัน
เขาต่อยกัน
เขาต่อยกัน ไม่ต่อยเกือบมีเรื่องล้ม เพราะว่ามีคนไปชนคุณกรีน แบบเหมือนจงใจชน เพื่อนเพื่อนคุณกรีนนี่อยู่ฝั่งฮูสตันครับล็อกเก็ต เพื่อนของฝั่งล็อกเก็ตก็เลยโกรธก็เข้าไปหาเรื่องแล้วก็ตะลุมบอลตอนนี้ก็กรรมการกำลังดูอยู่ว่าใครถูกใครผิด ซึ่งเราดูไม่รู้เรื่องเลยมันเร็วมาก รู้เห็นอีกทีคือคนมาลุมกันแล้ว แล้วทุกคนก็เดือดดาลแบบฮูลิแกน แบบว่าเอาเลยเอาเลยต่อยมันอะไรอย่างนี้ แต่เราไม่กล้าเสียงดังเพราะว่าข้างหลังเราอ่ะเป็นชิคาโกบูล <laughs> ที่นั่งมันปนกัน ของของทีมเราเป็นทีมเหย้าครับฮูสตันร็อกเก็ต ร็อกเก็ตเนี่ยมาจาก เพราะว่าฮูสตันเป็นสถานีปล่อยจรวดอืม พวกทีม ก็มีมีสถานีเขาเรียกที่ไว้คุยอ่ะ กับนักบินอวกาศเออมีนาซาเป็นหนึ่งในสถานีปล่อยจรวดนาซาด้วย เอ่อ พวกทีมของกีฬาก็เลยจะตั้งชื่อเป็น Astro เป็น Rocket อะไรประมาณนี้ ป่านชอบพี่สองคนนี้มากที่ใส่หมวกสีดำกับสีแดงเนี่ยเขาเชียร์มันมาก เขายืนตลอดเวลา กรรมการตัดสินให้คนที่มีเรื่องกันครับ ออกจากสนามไปเลย ไม่ได้อยู่ในขอบสนามด้วยนะ เข้าห้องแต่งตัวไปเลย ร็อกเก็ตชนะ
Thanks for coming on your way out. Be sure to visit the team shop.